ย่ำใดกับมาย่ำนั้นค่ะพี่น้องเนาะ ทักทายเป็นกำลังใจติตาเนาะมาให้กำลังใจค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเนาะวันนี้หยุดเนาะเยนิดหยุดเกี่ยวเนาะแต่แถวนี้ก็จะใช้แบบรถเกี่ยวกันทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวมาแล้วก็เป็นเม็ดแล้วก็เอาไปขายเลยเนาะส่วนมากก็จะไม่ค่อยเก็บค่ะน้อง เดี๋ยวนี้จะไลฟ์อีกประมาณสักประมาณสิบนาทีค่ะเพื่อนๆเสียงเสียงเข้าหรือเปล่าเนาะทุกคนจากที่ทำงานเนาะ ที่ทำงานก็ไม่ไกลจากที่บ้านสักเท่าไหร่ค่ะพี่น้องเนาะนั่งรถประมาณยี่สิบนาทีก็ฮอดบ้านค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะคุณอภรทำงานอยู่เรานะคะวันนี้ไม่ได้ทำงานนะคะเพื่อนๆทุกคนเนาะ ก็ใครมาดูย้อนหลังก็ขอขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนๆทุกคน ทักทายเป็นนาคเป็นนาคตัวยาวๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะคะพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันหรือยังเนาะพี่น้อง คุณปนัดดากำลังกินข้าวเที่ยงเนาะค่ะทุกคนเนาะ จากเย็นนี้ก็จะขอตัวนี้นะคะพี่น้องพูนฟังผลเพิ่นเกี่ยวแล้วพี่น้องเกี่ยวแล้วแต่เป็น อ่าเป็นลูกเขาเด้อพี่น้องเพิ่นเกี่ยวรอบสองรอบแรกมาทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะเยนิดไม่เห็นคอมเมนต์เห็นแต่โปรไฟล์เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ อ่าเยนิดอาจจะไลฟ์ไม่นานเด้อจ้ะพี่น้องเนาะอ่าคอมเมนต์บ่ขึ้นจ้ะพี่น้อง อ่าแต่รู้รู้ว่ามีเสียงรถไถพี่น้อง ตอนที่เยนิดมานั่งไลฟ์มันไม่มีเสียงหรอกพอเมื่อกี้เพิ่นพักเที่ยงกินเขา พอจะกินเขาแล้วเพิ่นกลับไปอาจจะใส่ข้าวไม่เหมือนกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บางคนก็จะใช้ใส่ข้าวเป็นข้าวหนักค่ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ ยำยำหน้าไถหน้าพี่น้องเสียงหลุด กำลังกินข้าวอยู่ค่ะมาเด้อกินข้าวค่ะ ค่ะคะน้าหมูกรอบเทือค่ะ เป็นกขหกหนึ่งอะค่ะเหมือนเหมือนกันหรือเปล่ากันอ่าคุณป้อมเนาะแถวนี้เป็นนานแล้วค่ะ เหมือนเหมือนกับที่เขาส่งดาวให้ใช่ไหม ของเยนี่สร้างรายได้ไม่ได้ค่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไร ทักทายกันได้จ้าขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายเนาะเดี๋ยวอย่างนี้จะเข้าไปตามคอมเมนต์ด้วยจ้าสวัสดีค่ะคุณปนัดดา ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทักทายพี่น้องใกล้สิลงแล้วพี่น้องใกล้จะครบแล้วอีกประมาณสี่แดดร้อนเนาะพี่น้องเนาะพอดีว่าตรงนี้เป็นกระท่อมก็เลยมานั่งไลฟ์ตรงที่กระท่อมจ้ะ ค่ะร่มกับพัดดีอยู่จะว่าทงหน้ากะห่อนจ้ะพี่น้องค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วก็ก็จะเข้าไปอ่าเยี่ยมบ้านเด้อค่ะพี่น้องเนาะ อาเป็นซื้อเหรียญว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผ่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่าไม่ได้แต่เห็นเห็นทุกวันเลยคุณกีตาเนี่ย ช่วงกลางคืนใช่ไหม อ่าเยนิดเห็นเห็นตลอดเลยก็เข้าไปบาง สวัสดีค่ะ แดดดีใช่ไหมคะ หยุดค่ะ หยุด วันนี้หยุดค่ะ หยุด หยุดวันหนึ่งค่ะ คุณอภร เถียงนา เถียงนา มีเปด้วยพี่น้อง เปนอนด้วย ใครนิดมานั่งไม่มาท่านไหนมีเสียงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ อ่ะจะรอลง อีกสี่นาทีก็สิลงแล้วพี่น้องเนาะ สี่นาทีห้านาทีก็จะลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเหนือเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เยนิดหยุดด้วยค่ะ มีค่ะ แต่พี่จะส่งให้น้องนิด เปกับคาดขาด พื้นกระท่อมอ่า ไม่ค่อยมีคนมาอยู่เนาะพี่น้องกับฝุ่นกับลาย ค่ะ ก็จะประมาณนี้หน้าค่ะพี่น้อง บางคนก็กำลังจะเกี่ยวข้าวก็มีนะคะ พี่น้องเนาะ อ่า บางคนก็จะเกี่ยวกันเองเนาะบ่บ่ใส่รถก็มีด้วยจ้ะพี่น้อง ตรงหน้าเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเนาะ สวัสดีค่ะ ทักทายให้กำลังใจกันได้ หยุดอยู่ อยู่บ้านจ้ะพี่น้อง แต่ว่าที่นั่งอยู่นี่เป็นกระท่อมเนาะพี่น้อง กระท่อมทงหน้าจ้ะ สวัสดีคุณอภร สวัสดีค่ะ กระทงจ้ะพี่น้อง คุณภาษาอังกฤษสวัสดีคุณปานาปนัดดาเนาะ เพิ่งซื้อเหรียญไว้จังไดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ประมาณสักสี่สิบนาทีเนาะ เปิดค่าการมองเห็นค่ะพี่น้อง ยืนยัน ยืนยันตัวตนค่ะ อยู่ไหนกันบ้างเนาะค่ะตอนนั้นที่จะว่าเย็นเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่อยู่ใต้ร่มใหม่นะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาได้นะคะ ส่งกำลังใจค่ะน้องสาว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณค่ะเย็นนี้จะให้ดูทุ่งนาเด้อ ทุ่งนาเถียงนาบ้านเฮาค่ะพี่น้องทุกๆคนให้ดูบรรยากาศบ้านเรานะคะ พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวจะไปไปกินก๋วยเตี๋ยวจักหน่อยหิวข้าว จ้ะตอนนี้ได้สี่สิบสองนาทีสี่สิบสามนาทีแล้วเนาะพี่น้อง จ้าขอบคุณทุกคนนะคะเนาะ คุณอภรสวัสดีคุณเหนือค่ะ พักเที่ยงกันเนาะเพื่อนๆทุกคนเนาะเย็นนี้ก็จะไลฟ์สี่ประมาณสี่สิบคนไหนที่ทำงาน ส่วนคนไหนที่อยู่กับบ้านกับ ท้องไร่ท้องนาเนาะพี่น้องเพิ่นกสิพักย่ำใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้จ้า คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ พี่น้องเพิ่นวานเขากัน แถวไม่ได้แต่เห็นเห็นทุกวันเลยคุณกีตาเนี่ย ช่วงกลางคืนใช่ไหม อ่าเยนนิดเห็นเห็นตลอดเลยก็เข้าไปบาง คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า อยากกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวลงไลน์แล้วก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยว ส่วนมากก็จะไม่ไม่ค่อยมีคนส่งมาให้แล้วเนาะ ค่ะขอบคุณนะคะคุณอมพรสวัสดีคุณพรณภาค่ะ พี่พี่ชาย เป็นลูกลูกพี่ลูกน้องกันเนาะญาติญาติกัน สวัสดีค่ะคอมเมนต์เข้ามาได้จ้า สวัสดีค่ะ ช่วงนี้บางคนก็จะทำงานที่พาคุณยายลำเนาะพอดีเย็นนี้จะลงพอดีเนาะพี่น้องพอดีเห็นโปรไฟล์เข้ามาเนาะก็เลยรอทักทายแป๊บนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คุณทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะคะ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้นะคะเปกับคาดขาด พื้นกระท่อมอ่าไม่ค่อยมีคนมาอยู่เนาะพี่น้องกับฝุ่นกับลาย ค่ะก็จะประมาณจากที่ทำงานเนาะ ที่ทำงานก็ไม่ไกลจากที่บ้านสักเท่าไหร่ค่ะพี่น้องเนาะนั่งรถประมาณยี่สิบนาทีก็ฮอดบ้านค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะคุณอภรทำงานอยู่ข้าวก็ขอหกหนึ่งค่ะพี่น้อง อาแถวบ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่นอจ้ะพี่น้องหน้าปังค่ะ ข้าวเบาใช่ค่ะ มาไลฟ์ยืนยันตัวตนค่ะสี่สิบนาทีนะคะวันนี้ไม่ได้ทำงานค่ะหยุดหยุดมือหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะพักผ่อนเนาะคุณยายลำเนาะคุณยายลำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทักทายกับคุณยายลำแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะคุณยายลำกำลังชมค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเนาะ คุณอภรสวัสดีคุณเหนือค่ะ พักเที่ยงกันเนาะเพื่อนๆทุกคนเนาะอย่างนี้ก็จะไลฟ์สี่ประมาณสี่สิบใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า คุณอภรสวัสดีคุณ สวัสดีค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ คนที่สร้างรายได้อ่าดาวไม่ได้ก็ก็เยอะอยู่ค่ะคนเก่าก็เป็นหลายคนอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อ่าการตั้งค่าเมนบ่ขึ้นเนาะพี่น้อง อ่าขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนทุกคนนะจิบจากพี่น้องเนาะโอ้ยบอกพี่บอกถือพี่น้อง อยู่เถียงหน้าพี่สาวนี่ก็เป็นต้นสะเดาจากพี่น้องเป็นเนินเถียงหน้าค่ะทุกคน สาขอบคุณมากค่ะคุณคุณลายาวันหยุด ที่แรกจะไลฟ์ตั้งแต่ช่วงสี่โมงห้าโมงเช้านะพี่น้องเนาะ โน่นนี่นั่นพี่น้องก็จนสายจนเที่ยง ก็เก็บสะสมดาวเนาะพี่น้องเนาะก็คนคนที่เก็บจริงๆมันมันก็ได้นะพี่น้องเนาะคนที่ก็เคยส่งเขาก็จะส่งประจำเนาะ แต่เปกับคาดขาด พื้นกระท่อมอ่าไม่ค่อยมีคนมาอยู่เนาะพี่น้องกับฝุ่นกับลาย ค่ะก็จะประมาณ ทักทายกันได้จ้าพี่น้อง ขี่รถมานั่งไหลอยู่อันกระท่อม อยู่บ้านอาจจะบ้านกำลังหว่านข้าวกันเนาะ แถวบ้านพี่น้องก็กำลังจะจะเกี่ยวกับมีเราแล้วเนาะพี่น้องเนาะอาจจะ กำลังเหลืองหรือว่ากำลังเกี่ยวอะไรก็มีเนาะค่ะพี่เถียงนา เถียงนามีเปด้วยพี่น้อง เปนอนด้วย ใครใช่ไหมคะ หยุดค่ะหยุด วันนี้หยุดค่ะหยุดหยุดวันหนึ่งค่ะคุณอภร คุณเนาะ ญาติญาติทางแฟนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะคะ วันนี้หยุดหนึ่งวันค่ะพี่น้องเถียงหน้า แตกต่างกันไปบางบ้านก็ใส่อีกพันหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนถ้าเป็นข้าวหนักก็จะเป็นข้าวข้าวก็ขอข้าวสุภาพสวัสดีค่ะ โอ้